เมื่อคืนฝันนะถ้าทางจะเป็นเบิ้ลว่ะ
เบิ้ลเหรองั้นรีบอุดหูแล้วหนวกหูเบิ้ล
ว้ายตายแล้วคุณนี่
เอ้า
คุณนี่ขาร้องไห้ทำไมลูกใครทำลูกลูก
หนูโดนคุณครูตี
อ๋อ แล้วคุณครูตีหนูทำไมอะคะ
หนูตอบคำถามไม่ถูก
โอ้ยอะไรวะแค่เด็กตอบไม่ถูกเนี่ยมาตีเด็กแล้วแหม
เดี๋ยวว่าแต่คุณครูก็ถามอะไรหนูลูก
ว่าไงลูก
ไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกัน
โอ้ยตายแล้ว คำถามปัญญาอ่อนแบบเนี้ยใครจะไปตอบได้คำถามโง่
อ๋อ แล้วน้องคุณนี่ตอบคุณครูว่าอะไรคะ
เหมือนแม่แป๊ะเลย
ทุกคำเลยเหรอคะ คำถามปัญญาอ่อนแบบนี้ใครจะตอบได้วะถามโง่โง่ โอ้ยเจ เดี๋ยวเนี่ยเขาแค่ตี
ไม่ตบก็บุญแล้วลูก
ไม่ต้องพูดอ่ะนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปคุยกับครูที่โรงเรียนให้นะลูกนะ
หยุดเลยเจ๊เจ๊ไม่ต้องไปที่โรงเรียนเลยจะไปคุยหรือจะไปด่าครูฮะเห็นไปทีไรเนี่ยครูหนีทั้งโรงเรียน
ไว้นางนี่ดิถ้าลูกข้าผิดข้ายอมถ้าไม่ผิดข้าไม่ยอมโว้ย
โอ้ยนี่ยังไม่ผิดอีกเหรอมันตอบแบบนี้
ไปอีกเด็กมันไม่
หนูว่านะมาซื้อลอตเตอรี่แก้เครียดแก้เซ็งกันดีกว่า
ใช่นี่พูดถูกแหม
จริง
มาใบไหนดีวะเมื่อคืนฝันต้องเป็นเลขอันนี้
เลขต่อมาเลยใบนี้นะเจ๊
ใบนี้ใบนี้ใบนี้อุ้ย
แต่หนู
สาธุนี่มาสาธุในลอตเตอรี่เขาทำไมอ่ะเดี๋ยวเลขมันก็เคลื่อนหรอกนี่นี่มานี่
โอ้เจ๊ก็นานๆเจ๊ทำบุญทีหนูก็อยากอนุโมทนาสาธุด้วย
ไม่ต้องเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนโอ้โห
อะไรเสียงอะไรเอะอะไปถึงท้ายตลาดนู่นไหนดูสิ
โอ้โหดูไกลไป
โอ้โหสาธุ
โอ้ยอะไร ลุงผู้ใหญ่ก็อีกคนนึงทำทำไมเนี่ย
ดู
สาธุเฮ้ยพวกเรามาดูนี่แล้ว
ว่าไงซีว่าไงซี
มาดูนี่อ่ะมึงดูเลย
โอ้ยโอ้ยสาธุ
เห็นไหมเล่า
ดูอุ้ยนี่พวกเราดูดิ โอ้สาธุ
เฮ้ยจะบ้ากันเลยเนี่ยทำทำไม
เฮงมาดูเลยมาดูเลย
สาธุ
ทำไมสาธุเนี่ยมีปัญหาอะไรกับลอตเตอรี่ของฉัน
โอ้ยเจ๊
อะไรมีปัญหาอะไรกับลอตเตอรี่ฉัน
โอ้นี่แสดงว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่มองอะไรมามองแต่เลขเนี่ยอ่านบ้างไหมเนี่ยว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย
มันมีอะไรล่ะก็มีแต่เลขอะ
เนี่ย
อะไรผู้ใหญ่
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยเจ๊เห็นไหม
ไม่ฉันน่ะเห็นไหมทำไมใส่แว่นน่ะ
โอ้แล้วทำไมเอาแว่นมาใส่ล่ะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนลุงผู้ใหญ่ อย่าจิ้มตานะ
ไม่ต้องดังกัน แม่ นี่สลากการกุศลงวดพิเศษโครงการพัฒนาอาคารอเนกประสงค์ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็กเฉลิมพระเกียรติ
นี่สาธุ ส่วนของฉันนี่เลยโครงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาอย่างยาก
สา
ธุ
นี่เลยส่วนของหนู
อะไรจ๊ะ
มูลนิธิขาเทียม
สา ธุ
นี่ของผมนี่ช่วยโรงพยาบาลตำรวจ
หวาย
สาธุ
สาธุนี่หมายความว่า ไอ้ที่เราซื้อลอตเตอรี่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยถึงจะไม่ถูกรางวัลแต่เราก็ได้บุญใช่ไหม
ใช่
โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย มาลูกมาลูกมามานั่งนะลูกนะลูกนั่งนั่งนั่งนะพูดตามแม่นะลูกนะ สาธุ ลูกช้างขอไม่มากไม่มายหรอกจ้าขอถูก6ตัวเลยนะ
โอ้
เอ้ยแม่ ไอ้เราสร้างวิหารเว้ยแม่นะลูกนะ
เจ๊ค่าลอตเตอรี่หนูอะ
ค่ะ ทวง ยังไม่ถูกเลยทวงแล้ว
ก็แม่เจ๊เดี๋ยวเจ๊ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
กระเป๋ามันเยอะว่ะไม่รู้อยู่ตรงไหน อันนี้ก็ไม่ใช่
เจอไหมอะเจ๊
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ลูกมีตังค์ไหมลูกแม่ยืมหน่อยสิ
อ้าวเจ๊
ก็ฉันไม่มีเนี่ยมันรู้มันอยู่ตรงไหนมีไหมลูก ไม่เคยมีเลยนะเกิดมาก็ไม่เคยมีตังค์
ค่าลอตเตอรี่
เดี๋ยวสิเอ็งก็ทวงจังเลยว่ะนี่พี่ มีเงินยืมสัก100ไหม